สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วันอยู่บำรุงฝากถึงแก๊งวัดม่วงหลังขู่ถล่มบ้านน้องบาสโดยในรายการโหนกระแสได้เชิญหมอปลามาพร้อมกับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์วันอยู่บำรุงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ใหญ่ฝั่งธนนายอำนาจปานเผือกผู้ช่วยสสเขตบางแคมาเพื่อพูดคุยและหาทางออกเพื่อให้เรื่องราวของเด็กวัดม่วงไม่บานปลายเพราะทุกอย่างล้วนเกิดจากคนนอกปลุกปั่นทั้งนั้นนอกจากนี้ทางฝั่งของบายคนต้นเรื่องยังยอมรับผิดและสำนึกว่าหากตนไม่ไปเพื่อนทั้งสองคนก็คงไม่ตายแบบนี้ซึ่งทางด้านของวันอยู่บำรุงรุ่นใหญ่ใจถึงพึ่งได้ยังได้ออกมาฝากวัยรุ่นไม่ใช่แค่วัดม่วงเท่านั้นแต่ทั่วประเทศให้รักครอบครัวมากๆและทำอะไรให้คิดเยอะๆหากไม่รักตัวเองก็ขอให้รักครอบครัวเพราะหากติดคุกมาคนที่เสียใจที่สุดและลำบากคงหนีไม่พ้นพ่อแม่นั่นเองพร้อมทั้งทิ้งท้ายว่าอยากจะช่วยเคลียร์เรื่องของบาสให้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ